สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคินอินดี้ครับ ไปครับ วันนี้จะพาไปต่อภาษีรถยนต์ครับ โดยบ่ต้องลงรถครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปกันเลยครับ เดินทางครับ ไป มาครับ ขนส่งพระนครศรีอยุธยาครับ ต่อภาษีรถครับ โดยไม่ต้องลงจากรถครับ ขับรถต่อแถวเข้าไปในซองได้เลยครับ โอ้โห ขนาดมาเลิกงานแล้วมานะ คนยังเยอะเลย แต่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณ 10 คันมั้ง นะครับ ต่อแถวครับ 2 4 6 8 10 11 12 12 คันพอดีครับ ไปครับ ไปครับ ใกล้ถึงคิวแล้ว ประมาณ ตั้งแต่มาถึงก็ประมาณ ไม่เกิน ใกล้แล้วครับ ขนส่งพระนครศรีอยุธยาครับ ใกล้แล้วครับ ไม่ถึง 10 นาทีเลย สะดวกสบายครับ ไปครับ ใกล้ถึงคิวเราแล้ว อีกหนึ่งคิวครับ เลื่อนล้อต่อภาษี ตั้งแต่มาถึงก็ประมาณ 12 นาทีครับ ตอนนี้ ไปครับ ถึงคิวแล้วทีนี้
ก่อนหน้าพี่มีมอไซค์ต่อคิวปะ
ไม่มี
แล้วท้ายคิวพี่ก็เป็นกระบะอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคค่ะ พอดีว่าเห็นพี่คนข้างหน้าเขาแจ้งว่ามีมอไซค์จะแซง 50 บาทค่ะ 100 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวข้องกับการสังหารทหารอิสราเอล ถูกดำเนินคดีจำคุกตลอดชีวิต
เสร็จแล้วครับ ไปครับ เดินทางกลับ ง่ายๆ ครับ ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับ ช่องนาคินอินดี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ